FC ได้ดูงวดก่อนเนาะอันนี้ผมจะให้ดูงวดก่อนเดี๋ยวหาว่าเราไม่บอกไม่ถูก
ถอยหลังนิดนึงนะครับไม่เป็นไรจ้ะ
ครับ ที่ผมวงกลม641ก็คือแบบนี้ก็เห็นวงกลมอยู่ แล้วก็74อันนี้ถ้าเรา
หนึ่ง กับเจ็ดตัวเดียวกันครับ
ครับตัวเดียวกันอันนี้ก็ว่าถูกก็ได้ไม่ถูกก็ได้ก็แล้วแต่ FC แล้วก็งวด35วันที่16ก็เข้า35มันออก53อันนี้ก็ถูกเยอะอยู่
คุณ ครับ
แล้วก็งวด61ก็เข้า
เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผู้ชมให้ดูเลยเป็นหลักฐานเลยนะครับ
ครับหลายงวดแล้วแต่ผมไม่อยากให้บอกว่าถูกทุกงวดคือมันบางที
เข้าคือมันเข้ามาหลายครั้ง
ครับบางทีมันผิด งวดหนึ่งปุ๊บผมก็จะผิดเต็มๆเลย
ครับ
อันนี้ก็เอาตามที่เราชอบเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง อ่ะ สวัสดีพี่ทัศน์ยังเป็นทางการอ่ะวันนี้โชว์เดียวเลยอ่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีไม่เอาวองปูนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดี FC ทุกท่าน
ครับ
ครับที่รับชมอยู่ในขณะนี้ก็มีผิดบ้างถูกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา
งวดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพี่ทัศน์
เรื่องงวดที่ผ่านมา ก็น่าจะเข้าเลยครับเพราะผมวงกลม
ไว้
641 ครับ
641 ใช่ไหมอ่ะดูเลขอันที่ผ่านมาก่อนเพราะว่าอยากเป็นแนวทางในงวดต่อไปนะครับ
ครับ อันนี้ผมวงกลมลงมาอย่างนี้
อ๋อ
641แต่ก็มี
641 อ๋อ
แต่ FC ซื้อแต่3ตัว641มันออก14ก็เอาใหม่งวดนี้
เดี๋ยวถอยนิดนึงให้มัน
แต่ถ้า7กับ1ตัวเดียวกันก็น่าจะเข้าเพราะ74มันออก14 ครับเหมือน 6กับ9ตัวเดียวกัน
ก็นะ อ๋อ
และ7กับ1ตัวเดียวกันก็ อันนี้ก็น่าจะเข้า
7114โอ้เข้านะครับเข้านะครับคุณผู้ชม
ครับ
นะเข้าเด้อนะครับเนาะถ้าตีล่างก็41พอดีเลยนะครับเนาะ
ครับ คือผมฝันแบบนี้เนาะผมก็
ครับ
มาแบบนี้แล้วผมที่ผมชอบก็คือผมวงกลมแบบนี้ลงมาก็ดู วงกลมแล้วก็ผมวงกลมมาแบบนี้แล้ววงกลมมาแบบนี้76ก็คือ2ตัว3ตัวก็คือ6 4 1แล้วก็74ผมก็วงกลมมาแบบนี้อันนี้ก็ ถ่ายทำแล้วครั้งหนึ่ง
ครับดูในคลิปได้นะครับเพราะ
ครับดูในคลิปได้
ดูในคลิปได้ไลฟ์สดเลยวันนั้น
ครับไม่ใช่ว่าออกแล้วมาวงกลมอันนั้นอยู่กับหลวงปู่ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ครับ คือตอนวงกลม
เราต้องเอาก่อนผิดถูกไม่เป็นไรขอให้เป็นเลขหลวงปู่ ครับ
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเป็นแนวทาง
อันนี้แล้วก็อันนี้ของเก่าเนาะ
ครับ
แล้วก็ของใหม่ผมจะเล่าความฝันอีกนิดนึง
เล่าความฝันก่อนแล้วค่อยมาโชว์เลขก่อนนะครับเล่าความฝันเป็น
ครับ คือเมื่อคืนก็ฝันเมื่อคืนต่องวดก็ฝันและเราก็เอามารวมกันเลย
ครับ
ฝันว่า หลวงปู่ให้ขับรถตู้
โอ
ขับร้ถตู้ทะเบียนนี้ก็คือ4478
ขับรถตู้
ครับขับรถตู้คันเก่าที่เคยมาเอามาไว้ที่กระท่อมช่วงปี6061หรืออะไรประมาณนี้แหละ57ประมาณ57ปี57 58 ครับ
ปี57 58
ขับจากบ้านสแรมาบ้านรุน
รถตู้นี่มัน อยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่โคราชครับ
โคราชนะครับรถตู้หลวงปู่อยู่ที่โคราช
ครับ อยู่กับ หลวงปู่
หลวงปู่โชค
ครับหลวงปู่โชค
หลวงปู่โชคนะครับ
อยู่กับหลวงปู่โชค
เดี๋ยวที่พัน
ก็อยู่ทางโน้น
จะไปหาท่านอยู่นะครับไปหาโชค
ครับ
หลวงปู่โชคจะได้มีโชคมีลาภ
ครับ
จะได้มีโชค
ตอนแรกก็อยู่ที่นี่แหละแต่หลวงตาเปากับหลวงปู่โชคคุยกันยังไงอันนี้ผมก็เล่าไม่ได้เพราะผมไม่รู้ครับ
ครับ
แล้วก็ขับมาที่บ้านรุน
ก็มา
มาจอดรถไว้หน้ากระท่อม
ครับ
แล้วก็ อันนี้ขอเอ่ยชื่อหลวงปู่เพราะเห็นอย่างนั้น หลวงปู่ก็ให้ขับจักรยานคันเก่าที่หลวงปู่เคยนั่ง รถจักรยานคันเก่านี้ก็จะมี 0330 อันนี้ผมไม่ได้เขียนนะผมบอกแค่ปาก 0330 ผมก็จะเขียนไว้ตรงนี้แล้วเพราะผมจะจับมาเอง มาปุ๊บหลวงปู่บอกว่าให้ผมไปตอจิกกระดาม
ไปจีกระดาม
กับจิกกระดามแต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือขุดไปขุดปูนา
ไปขุดปูนา
ตอจิกกระดามมอเธอละเวียอยืงชันคละ หลวงปู่ให้ผมไปขุดปูมาทำเป็นออมปูนาให้หลวงปู่ฉันหน่อย
ครับ
แล้วผมก็ไปขุดได้ปูมา3ตัว
สามตัว
แล้วก็เอามาตำตำแล้วก็คลุกกับน้ำ แล้วก็วนๆแล้วก็ให้ปู ฉันก็ ฝันจำได้ประมาณนั้น แล้วผมก็ตีเป็นเลข
คือฝันว่าหลวงปู่ให้ไปขุด
ให้ไปขุดปูนาครับ
ไปขุดปูนามาทำมา
ครับ มาเทอละเวียกระดาม
ละเวียเนี่ยน่าจะ
ละเวียก็น่าจะเป็นออมปูนาใส่ผักกระแยง
ออมปูนาคุณผู้ชมเนาะเรา
ครับ คือชาวบ้านเขาจะเอามาตำแล้วก็
ละเวียกระดาม
ให้มันละเอียดแล้วก็ไปทำเป็นแกงปูนานั่นแหละ
โอ้ย ถ้าใส่เผือกด้วยนะเฮ้ยอร่อยอร่อยนะ
ครับแต่นี้หลวงปู่ให้ปนแบบนั้นเลยในความฝันผมก็ตำ
อ๋อให้ปนแบบนั้นเลย อ๋อ
ครับ
ไม่ใช่เธอติจรกบอกน้ำพริกบอกไม่ใช่ละเวน่าจะเป็น
<laughs> ละเวียก็คือปนใส่น้ำเหมือนกับแกงนี่แหละ
มันกับแกงเนาะ
ครับแล้วท่านก็จับชามนี่อันนี้ตามความจริงท่านก็ซดเลยไม่ต้องใช้ช้อน
คุณแม่ที่เป็นแม่ครัวนี่จะจำได้แหละคุยเรื่องละเวปูนานี่จำเลยเนี่ยแม่บ้านจะจำได้ง่ายเนาะ
ครับ อันนี้ถ้าใครจะถวายจังหันหลวงปู่วันไหนก็ได้ถ้ามีออมปูนาก็เอามาถวายด้วยก็ได้เพราะผมหาไม่ได้ช่วงนี้ ถ้าผมฝันยังไงผมก็ทำอย่างนั้นอย่างเหมือนงวดก่อนฝันว่าหลวงปู่ ให้ทำบุญเข้าพรรษา แบ่งพันหนึ่งใบแบ่ง103ใบแบ่ง50หนึ่งใบมันก็เท่ากับ 1,350 ผมก็ทำไปแล้ว แต่งวดนี้ผมหาปูนายังไม่ได้ถ้า FC คนไหนอยากถวายก็เอามาถวาย
ครับ
ได้เลยเพราะหลวงปู่อยากฉัน
ครับงวดหน้าหลวงปู่จะมาเข้าฝันพี่ทัศน์ให้พี่ทัศน์ถวาย
ครับ ถวายรถยนต์
ทำบุญ 100,000 บาท
<laughs> ว่านั้นผมหาไม่ได้ก็ต้องบอกหลวงปู่
ขอหลวงปู่ก่อนเนาะ
แต่ถ้าพันสองพันพอหาได้ผมก็ต้องถวายเพราะหลวงปู่ให้ทำแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งหรอกก็คือมันจะเป็นตัวเลขครับเพราะมันออก
ครับ ครับ
335กับ50วันนั้น ครับ
อ่ะ
อันนี้ก็ตีถ้าตีเป็นเลขผมก็ถ้าจับก็หลายอย่างผมก็เลยจับเอาเองให้ FC ได้ดูได้ชม แล้วผมจุดธูป
ตัวเลขเลย
บอกหลวงปู่ว่า ถ้าเลขนี้ เข้างวดนี้ก็ขอให้จุดมาคล้ายๆกันแต่ผมก็จุดได้620แต่ผมก็วงกลม036
อ่ะพี่ทัศน์เอา ให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะ
ครับอันนี้ เลขในความฝันที่ผมตีเลขมาแล้ว อันนี้ผม ทะเบียนรถ 4478 ผมก็จับแค่ข้างหลัง 478 ครับ
478 แต่ CC มันจะมี CC 2ตัวใช่ไหม
ครับ 4478 แต่ผมไม่ได้เขียน
อ๋อเอาแค่3ตัวมา
ครับเอาแค่3ตัว แล้วก็
สรุปแล้วก็มีเลข 4
จักรยานที่ผม ปั่นนั้นมันจะมี 0330
0330
แล้วหลวงปู่ให้ไปกลับก็คือเตาฮอกก็คือ6ผมก็จับ 036ครับ
มีให้ไปกลับด้วย
ผมก็วงกลมไว้ก่อนจุดธูปผมวงกลมไว้ก่อนเพราะออกช่อง Money Channel ก่อนแล้วก็
อ๋อครับ
ครับตอนธูปยังไม่หมดอันนี้ก็ไปถ่ายดูธูปก็ได้เพราะผมเขียนวงกลมไว้ก่อนมันจะมี620แต่อันนี้036ก็คือมันก็เข้ากันเพราะผมอธิษฐาน
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ให้ขับรถคันเก่าจักรยานคันเก่าก็คือเลข76ยังไม่ออกผมก็ดึงมาปั๊บใส่76ข้างล่างครั้งที่3นี้
ใส่ 76 ข้างล่าง
ถ้าไม่ออกก็ไม่ต้องซื้อตาม
ก็ นี่เลยบอกที่ฝันตียังไงนะพี่ทัศน์เดี๋ยวแล้วก็มีทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ 4478 ผมก็จับ 478 มา แล้วก็หลวงปู่ให้นั่ง ขับจักรยานเก่าที่หลวงปู่เคยนั่งก็เป็นจักรยานของผมเองนั่นแหละ แต่ทะเบียน ในคอของจักรยานมันจะมี 0330 ผมก็เลยจับ 03 มาตัวหนึ่ง แล้วก็เตาฮอกก็คือตีเป็น 6 ผมก็จับ 036 มาลงแล้วก็วงกลมไว้ด้วย ว่าจุดธูปนี้คล้ายกันไหมแล้วผมจุดธูปก็ได้620ก็คือคล้ายกัน306
ครับ
036
036
ครับเพราะมันมาตัวเดียวกันแล้วผมก็ได้พูดว่า ตัวศูนย์นี้มันจะมีหลายตัว8กับ2แต่ผมไม่ลง ผมเอาเฉพาะนี้ถ้าเราจับตามนั้นเลข108ก็เลยเอาประมาณนี้
เอาประมาณนี้มีแค่ไม่เยอะเนาะสลับไปสลับ
ครับ ครับก็ไม่เยอะเลขที่ผมจับมาไม่เยอะครับ
มีแค่2 ตัวเองนะครับ นะมีแค่นี้เองเนาะ
ครับ
อ่ะก็ลองดูนะครับคุณผู้ชม1กับ7ก็ยังอยู่1กับ7ตัวเดียวกันนะครับอาจจะเป็น81โอ้มันตก14ด้วยตัวนี้ถ้า1มีมาอีกเนาะ
ครับ
อ่ะเป็นแนวทางนะครับ6กับ9เดียวกันเนาะ39นี่ตามมานานแล้วยังไม่
<laughs>
<laughs> FC ตามมานานแล้วนะครับ36 39เนี่ยครับ
ที่ผมวงกลมนี้มัน คืออันนี้ผมขอไม่นิดผมแค่ผมวงกลมก็อาจจะเข้าใจ ครับ
วงกลมก็อาจจะเข้าใจนะครับเนาะ
ครับ
ก็ลองดูนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะนี่คือฝันต่องวดฝันต่องวดจะแม่นนะครับพี่ทัศน์จะจน
ครับ ครับ
เวลาฝันต่องวดจะแม่น
และอันนี้จะให้ดูช่วงก่อนนิดนึงที่ผมวงกลม
ครับ
มันจะ มาแบบนี้
จะมาแบบนี้อ๋อ
ครับจะมาแบบนี้ที่ผมวงกลมไว้
มาแบบนี้ เป็นแนวทางให้ดูเยอะ
ครับ แล้วผมบอกว่าถ้า74อันไม่ต้องซื้อผมบอกว่าไม่ต้องซื้อ74อันแล้วให้ซื้อลงมานี้ก็ถ้าได้ดูคลิปวันนั้นก็น่าจะรู้
กับ ในคลิปมีอยู่นะครับแต่74 อันให้ลงมานะครับเนาะ
ครับ อันนี้ก็เลย ดูตัวเก่าครับ
นะครับ ลงมานี่อ๋อ จะเป็นไปได้66กับ69หรือ37 73ก็เป็นไปได้เนาะ
ครับ
หรือ86
เพราะ
มี FC เขาบอกว่า อ๋อให้ดึง86ในแล้วคุณสมัยหรือเปล่าเมื่อกี้นี้บอกว่า ใช่ คุณสมัยเขาบอกว่า68อ๋อก็ดึงมาเหมือนอ๋อ 68
ครับอันนี้ ก็ให้ FC จับเอาเองอีกก็ได้
68 เนาะครับ
ในวงกลมนี้ยังไงก็ต้องมาครับ
ต้องยังไงก็ต้องมา
ต้องมาครับ
คุณสมัยบอก68อ๋อดึงลงล่างตัวนี้เก่งมากครับ
ถ้ามันไม่มาก็ไม่ต้องซื้อตามหรอก
ลอตเตอรี่ไว้ลองดูก่อน
ครับ
พี่ทัศน์เอาประมาณนี้ก่อนแล้วเรามาเปิดฝาเครื่องดื่ม
ครับผม ครับผม
หลวงปู่ให้ดูพร้อมๆกันว่า
สาธุเราเอาบริษัทเลนนี่ละเด้อ
เลขจะเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเลขไม่เหมือนกัน
ผมยังไม่ดูเนาะเมื่อกี้ อาทิตย์พันเดาดูเดาผมว่ามา78
ครับผมว่า6น่าจะมี
ครับ ครับ
9น่าจะมี
แต่ผมว่า7กับ8
โอเคไม่ใช่หรอก เดานี่มันเป็นเรื่องของ
อันนี้ผมไม่ดูให้ทิศพันดู
เปิดหรือยัง
เปิดเลยครับ
เอาเปิดแล้ว แล้วพี่ทันจะดูออกไหมเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
พี่พันว่าเลขอะไรนะเมื่อกี้นี้
เลข6
อ๋อ
ผมว่าเลข7กับเลข8
เลข6โอเคครับคุณผู้ชมเฉลยนะครับ26263นะครับ
<laughs>
263มาให้ดูชัดๆนะครับบอกว่าเลข6มาก็มาจริงด้วย263นะครับ
ที่วงกลมเนาะ
พี่ทัศน์เขียนให้หน่อยว่า มีปากกาจะไหม263นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ไม่มีปากกาครับ 263แล้วก็เลขทูบ620แล้วก็เลขวงกลม036ครับ
263กล้องก็ไม่ชัดด้วย
คล้ายกันเลย
คุณผู้ชม263
อันนี้ผมให้จับลายตัวก็คือถ้า0ตัวนี้เราจับเป็น8ก็ได้836
แล้ว
236
663 63ก็ตัวนั้นเลยใช่ไหมนะเหมือนกันใช่ไหม
ครับเหมือนกันครับ
โอ้อันนี้263นะครับชมเหมือนกัน
ก็ตัวทูบที่ผมจุดก็620
620 นะ
ครับ
ใกล้เกินหรือเปล่าทำไมมองไม่เห็นนะครับใกล้เกิน263คุณผู้ชมดูรู้ชัดแล้ว263เอาพี่ทัศน์ กล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรแต่263อันนี้มัน063 036
ครับ 263
263นะครับ
โอ้โห
อ่ะ
จัดเลยครับพี่น้อง
มาก่อนหรือเปล่าเลขวันนี้เลขลาวหรือเลขฮานอยหรือเปล่านะครับ <laughs> กระซิบเบาๆอย่าพูดดัง
<laughs> ไม่ต้องเอาเลขลาวเลขฮานอยเอาเลขนี้แหละเพราะมันเข้ากัน
เลขไทยแล้วเลข ช่วยสนับสนุนรัฐบาลเรานะครับคุณผู้ชมเนาะ
ครับ เพราะผมจุดธูปก็มี0มี2มี6
อ๋อ
เปิดฝา M100
แล้วเลข ก็มี
มี2มี6มี3
ไปจะไปไหนครับเนี่ย
มันไม่ไปไหน
ครับก็อยู่แถว
แต่ถ้าเราอยากคือไม่ชอบ0เราก็ตีเป็น8 3 6 2 3 6เนาะฟังในคลิปแต่ผมไม่ได้เขียนฟังในคลิปเอาดีกว่า
ฟังในคลิปเอานะครับเลขนี้ฟังในคลิปเอาจะบอกว่าเลขออกแล้วค่อยมาบอกนะ
ครับ ครับ ครับคือตัววงกลมนี้
ครับ
0นี้ผมให้ตีเป็น8ให้ตีเป็น2 8 3 6 2 3 6เพราะผมวงกลมไว้แล้วเพราะมันจะเข้ากับ3ตัวนี้ ฝา M100 กับทูบที่ผมจุดอันนี้ก็ให้ทิศพันธ์ไปถ่ายดูก็ได้เพราะผมจุด
ครับ
ก่อน
ไม่เป็นไรพี่ทัศน์เขียนให้ชานานี้แล้วก็
ครับ ครับ
ถอยหลังนิดหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่ากล้อง เรา ชัดมากอ่ะโอเคเนี่ยพี่ทัศน์อ่ะสรุปแล้วพี่ทัศน์ชอบจริงๆวงกลมนะครับ
วงกลม ครับ
วงกลมแล้วก็ดึงลงล่างก็ได้
อันนี้แล้วแต่ FC ชอบครับ
แล้วแต่ FC ชอบ
แล้วแต่ FC ชอบ
ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะเป็นแนวทางเด้อนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ นั่นแหละถ้า 3ตัว0นี้ผมให้ตีเป็น8ด้วยก็ได้ก็คือเราตีมาแบบนี้ก็ได้
อ๋อ
ปื๊ดปื๊ด
0660นะครับคุณสมัยบอก0660
ครับ ครับจัดเลยครับ
จัดให้นะ 0660แล้วแต่ใครชอบเนาะ
ถ้าไม่ผิดก็ถูกอย่างเดียว <laughs>
ครับ
อันนี้ก
สาธุสาธุ
็อยาก ถ้าในใจจริงๆแล้ว ถ้าที่ผมบอกเลขนี้อยากให้ถูกทุกงวด แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะการถูกทุกงวดก็เป็นไปไม่ได้แต่นี้ก็ ดูไปแล้ว3งวดก็ติดต่อกันมาแล้ว งวดที่4จะเข้าไม่เข้า ก็อยู่ที่กองสลากและก็อยู่ที่หลวงปู่ว่าจะดลบันดาลให้